สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของขวัญวันปีใหม่นะคะ เราเพิ่งซื้อมาวันนี้เลยนะ โอเคค่ะ เราได้มาจากร้าน ว้าวโพนี่นะ สาขาแจ้งวัฒนะ ที่เราซื้อมานะคะก็จะเป็น คือมีของแถมเป็นขนมป๊อปแปะในปาก3อันนะ แต่กินไปแล้ว <laughs> ที่เราซื้อมานะคะก็จะเป็น ไอติมอันนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะ คือมันใหญ่มาก นี่นะ มันก็จะเขียนคำว่าคีบุ คีบุ รายละเอียดแพ็กเกจตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นแบบเป็นเส้นๆมารูปอย่างนี้แต่เขียนว่าอะไรไม่รู้ นี่นะก็จะเป็นคำเตือนต่างๆ ภาษาจีนหรือญี่ปุ่น จีนนะ จีนหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจ แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษ โอเคค่ะ บีบสโล หยิบในแพ็กเกจกันก่อนนะคะ คือมันสโลมาก เราแกะออกมากันเลย แต่ว่ามันไม่มีที่แกะให้เราก็ต้องฉีก เพราะว่าตรงนี้มันหมด ไปดูกันเลย ก็แกะแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวให้ดูอะไร ก็คือ เกรดมัน ขาด โอเค แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดสกุชิ อุ้ยมันนุ่ม หอม กลิ่นสตรอเบอรี่เลย นี่นะคะ ด้านบนก็จะเป็นไอศครีม3ลูก แล้วก็จะเป็นสีเหลือง สีม่วง เป็นแบบ ยังไง ก็จะเป็นโคนหรือเคป มาดูความสโลว์กันเลย คือมันมีเสียงแบบ สโลว์มาก ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะ นี่คือมันเหมือนมาก มันเหมือนแบบ
ยังไม่มีข้าวคนละจานนะ
มันเหมือนเลยอะ เราซื้อมาในราคา แบบ <laughs> เราซื้อในราคา 450 บาท ซื้อจากร้านว้าวโพนี่ สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ มันใหญ่มาก นี่คือมือเรา และนี่คือตัวไอติม คือมันใหญ่มาก เราเจออุนจิมาด้วย ของ พี่เฟย์ทอยบ็อกช็อป แล้วก็จะเป็นส้มโอไทยเหรอ อันนี้ของคิบุ สโลสโลสโล เจอฟักทองคิบุมาด้วยแหละ แล้วก็เจอพี่ฝน เดี๋ยวเราให้ดูแบบความสโลว์ของมันแบบเต็มๆกันเลย ตำหนิมีหรือยัง มีตรงแล้วนิด มีตรงนี้แล้วนิดนึง เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ที่เหลือก็ไม่มีนะ เดี๋ยวให้ดู ตัวแพ็กเกจกัน นี่นะก็จะเป็นด้านหลังกับด้านหน้า คือเสียดายมากแพ็กเกจรูป เสียใจจริงๆนะเนี่ย อะไรล่ะใช้เทปใส่ติด นี่คือยังบีบไม่สุดแรงเนี่ย ถ้าอย่างนี้เธอจะสุดแรงคือมันเหมือนแบบอัดลมเข้าไปด้วย กลิ่น ตรงนี้มันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อะ ตรงนี้มันกลิ่น เลมอนยังไงไม่รู้ตรงเนี้ย ตรงสีม่วง สีม่วงกลิ่น องุ่น โอ้ ขอแทบ เอ้ยสีม่วงมันแบบกลิ่นลิ้นจี่นิดนึง ตรงโคนไม่รู้กลิ่นอะไร โอเคค่ะ ก็ ค่ะรีวิวแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย